เมื่อกี้คนนั้นเขาวิ่งตามคุณเอกมา
เฮ้ย
ใคร
หุ่นมันวิ่งได้เหรอว้ายคุณโน่มันเดิน
ตังวิ่งตาม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มัน จริงเหรอ
ไม่กลัว
ว้าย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 
เฮ้ยมันเดินได้คุณดีมเห็นป่ะ
คุณโน่คุณโน่คุณโน่คุณโอ้คุณโอ้คุณโอ้คุณโน่เราบอกคุณแล้วคุณไปไหนแล้วพวกคุณอยู่ไหน
ตายแล้ว
มันต้องการกุญแจ
อะ
เรา คุณอยากไปทางไหน
เราไม่มีหูขวานะเราจะบอกให้ถ้าได้ยินคุณใส่หูฟังกี่ข้างกัน
ใส่สอง
สองข้าง
ข้างเดียว
ข้างอุ้ย
ถ้าคุณจะถอดคุณถอดซ้ายนะ
มันจะเอาไว้ใกล้ขนาดนี้เหรอคุณดีม
ว้าย
หัวขำขวาขำขวา
คุณ
ไม่หรอก
อยู่ไหนกันวะ
มันโผล่มาจังหวะแบบเหมือนรถชนกลางไฟแดงอะ
ขวา มันเจาะแจ๊อ่ะอุ้ยอุ้ยเหมือนข้างนอก
อุ้ยอุ้ยอะไรอะว้ายตัวอะไรอะอึ่งอ่างอึ่งอ่างอึ่งอ่าง
อู้แดกกูแล้ว
ตันตัน
คุณดิฟอึ่งอ่าง
มาฮะมาฮะ
เราตามคุณ
ไม่ทันแล้วแต่ว่ามันเปิดอะไรไม่
มันอยู่กับเรามันอยู่กับเรา โอ้ยเราจะตายเราจะตายแล้ว
เริ่มไกลเลยนะเนี่ย
ยังค่ะถ้าคุณ โอ้ย